ขอต้อนรับสู่รายการปลดล็อกจิตสู่วิญญาณแท้ เผยแพร่ทาง Facebook คิดให้คลิกธรรมะพลิกชีวิต ในวันนี้จะพูดถึงเรื่องจิตและอารมณ์ การเกิดเป็นคน เพราะมีโอปาติกะนำจุติจิตที่มีกามตัณหาข้ามภพมาปฏิสนธิเจริญเติบโตเป็นคนที่มีขันธ์ห้าคือร่างกายที่เป็นรูปหนึ่งขันธ์ใจและจิตที่เป็นนามสี่ขันธ์ และกามตัณหาจากจุติจิตจะเข้าไปอยู่ในส่วนที่ลึกที่สุดของจิตใต้สำนึกหรือจิตไร้สำนึก ใจหรือจิต ที่เป็นนามขันธ์ จะทำงานปรุงแต่งจิตและความคิดในสังขารขันธ์ จากตัวรู้แจ้งทางประสาททั้งห้าและทางใจจากการเห็นได้ยินได้กลิ่นรู้รส รู้สัมผัสกายรู้อารมณ์ทางใจของวิญญาณขันธ์และตัวรู้ตัวรู้สึกที่มีอยู่เดิม ในสัญญาขันธ์
แล้วแสดงความรู้สึก สุขเวทนา ทุกขเวทนา อทุกขมสุขเวทนา
ทางเวทนาขันธ์ในรูปของ อารมณ์หรือจิต การแสดงความรู้สึกที่ขาดสติคืออารมณ์ เพราะอารมณ์คือความรู้สึกที่เปลี่ยนแปลง ตามสิ่งเร้าที่รับรู้จากรักโลภโกรธหลงทำให้ลุ่มหลงมัวเมาโกรธแค้นเครียดเป็นทุกข์แล้วแสดงความรู้สึกพอใจไม่พอใจโดยขาดสติอารมณ์จึงเป็นทั้งฤทธิ์และพิษ จิตที่ไม่ฝึกก็จะตกเป็นทาสของอารมณ์จากโลภโกรธหลงอยากมีอยากเป็นยึดมั่นถือมั่นและก็ต้องระวังปปัญจสัญญาคืออยากได้อยากใหญ่แต่ใจแคบจึงเป็นนิวรณ์ปิดกั้นการทำงานของจิตเป็นกรรมเก็บกด จากกามตัณหาอาฆาตพยาบาทหดหู่ง่วงงุ่นฟุ้งซ่านรำคาญลังเลสงสัย เป็นเหตุให้เกิดโรคจิตโรคประสาทโรคซึมเศร้าตายทั้งเป็นตรอมใจตายฆ่าตัวตายหรือก่อเหตุอันตรายต่อสังคม แต่ความรู้สึกที่เป็นจิต ต้องมีสติ เพราะจิตเป็น ธรรมชาติรู้อารมณ์สภาพความนึกคิดเป็นสภาวะรู้ที่มีสติ ควบคุมอารมณ์ความรู้สึกที่แสดงออกแล้วก็ไปกำกับพฤติกรรมในการคิดพูดทำในทางที่ดี เพราะจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวจิตที่มีการปรุงแต่งความคิดที่ถูกต้องจะมีสติสมาธิปัญญาทำงานครบวงจรเรียกว่า อทุกขมสุขเวทนาจิตที่เป็นอทุกขมสุขเวทนาคือจิตที่ไม่สุขไม่ทุกข์ สงบปล่อยวางและเป็นอุเบกขาเกิดจากจิตที่มีเมตตา แสดงออกในความเสียสละและช่วยเหลือในสิ่งที่ควร มีศีลในการจัดระเบียบชีวิตทำให้เกิดสติ เมื่อสติทำงานร่วมกับปัญญาก็จะเกิดสัมปชัญญะความรู้ตัว นำไปสู่สมาธิธรรมชาติในการปฏิบัติตนหรือทำงานด้วยฉันทะความพอใจและเพลิดเพลินใจ เกิดปราโมทย์ปลื้มอกปลื้มใจ ปิติยินดี ปัสสัทธิสงบสุข จิตก็จะเป็นอนันทะ เกิดความสุข จิตที่มีสมาธิจะเป็นจิตว่าง สามารถที่จะ รับรู้เรียนรู้ธรรมะทั้งทางโลกและทางธรรม และเข้าใจสัจธรรมชีวิต ว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลก ไม่ว่าจะเป็นร่างกาย จิต อารมณ์ ความสุข ความทุกข์ ล้วนเป็นอนัตตา ไม่มีตัวตน มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปตามกฎของไตรลักษณ์ จิตก็จะสงบ ปล่อยวาง และมีอุเบกขา สามารถที่จะเกิดความคิดปิ๊งแวบในช่วงขณะจิตว่าง ที่จะเป็นประโยชน์ในการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ ทำโครงการที่สำคัญสำคัญ หรือสร้างสิ่งที่ดีงามต่างๆได้ ขั้นตอนการทำงานของจิต คืออารมณ์เกิดในขั้นตอนที่จิตรับรู้แล้วก็แสดงความรู้สึกโดยขาดสติ จิตเกิดในขั้นตอนที่จิต คิดจำจำได้หมายรู้ จิตเกิดสติสมาธิปัญญาไปควบคุมอารมณ์ความรู้สึกที่แสดงออก ปัญญาเกิดในขั้นตอนที่จิตรู้แจ้งแทงตลอด จิตระดับปัญญา จะเป็นจิตศักดิ์สิทธิ์ที่มีทั้งฤทธิ์และรู้ เพราะยกระดับจิตและพฤติกรรมไปสู่มโนยิทธิและจิตตานุภาพที่เป็นฌานและญาณขึ้นอยู่กับระดับสมาธิของจิต ก้าวล่วงไปสู่ธรรมะเหนือสามัญวิสัย ทำพฤติกรรมให้สมดุลกับวิบากกรรม ทำให้เกิดปาฏิหาริย์ในชีวิตและลดวิบากกรรมได้ จิตเกิดดับตลอดเวลาและติดตามไปทุกภพ การฝึกจิตให้เป็นอทุกขมสุขเวทนา จะเป็นต้นทุนกุศล ต่อยอดการพัฒนาจิตข้ามภพไปสู่ซึ่งความหลุดพ้นที่เรียกว่านิพพาน พบกับสาระดีๆในคราวต่อไปค่ะ